Drop some leg. Shake a hand. Move yourself.
กราบสวัสดีครับผมและเพื่อนๆก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเฟสเฟ่แม่งอย่างเหมือน เกมของเราครับของอุปโภคบริโภคที่มันอยู่ในบ้านครับแล้วเราก็จะเอาของเหมือนมาวางโค้กกับน้ำปลาเวลามันอยู่บนโต๊ะเราก็จะเล่นกันว่าเอ้ยมันเหมือนกันผู้เข้าแข่งขันมาให้เลือกครับว่าใครจะเอาซ้ายเอาขวาอันไหนน้ำปลาอันไหนโค้กพอเปิดฝาชีปุ๊บให้คว้าแล้วกระดกเลยครับ อันนี้ขอย้ำนะครับน้องๆดูจบแล้วอย่าเอาไปทำตามวันนี้ครับมีบุรุษพยาบาลมาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยครับพี่เอครับ
เดี๋ยวจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
เฮ้ย เขาบอกเขาดีๆเต้บอกเขาดีๆโอ้ไอ้เฮียนี่ก็
ทุกคนที่เวลาผมไปช่วยเนี่ยส่วนใหญ่จะอาการหนัก
ครับ
ผมถึงต้องไปและคนที่ผมจับบ่า ลายไหนลายนั้น
โหดีขึ้นทุกคน
หนักทุกราย
เปลี่ยนมันจับมือกันดีกว่าพี่
จับมือล่าสุดนี่รู้สึกว่าไม่รอด
โอ้ ว่างั้น
มึงคือกูอย่ารู้จัก
เกมอธิบายก่อนเลยให้เลือกนะตั้มกับยัดอันไหนคือน้ำเปล่าอันไหนคือน้ำส้มสายชูเดี๋ยวจะเปิดฝาชีให้พินิจพิเคราะห์พร้อม เปิด ดึง
ให้ดูผงมันใสเหมือนกันมากเลยเป็นตาตะกั่วแตนเลย
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้นี่น้ำเงินใช่ป่ะน้ำแดงใช่ป่ะ
ใช่ เหี้ย
มั่นใจก่อนอยู่พอแล้ว
นี่มันเหมือนกันทุกอย่างเลยอ่ะ
อันไหนน้ำเปล่าอันไหนน้ำส้มสายชู
มันใสแบบ เฮ้ยอันนี้เหมือนจริง
เหมือน
เดี๋ยวคุมปิดไว้ก่อน
เดี๋ยว
แก้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย
กลัวแมงวันตอมกูไงจ้ะ ก็ต้องไหมเนี่ย มึงเลือกก่อนแล้วค่อยไปนี่ไปง้อใครกูฝั่งนี้น้ำเงิน
มึงฝั่งนี้โอเคนะพร้อมนะพอกูเปิดปึ๊บ1 2 3หยิบแล้วกระดกเลยนะ1 2 3
ชนแก้วสักหน่อยเว้ยนานๆทีเว้ยไปเว้ยไป
โอ้ยแสบตา
พี่เอไหวนะครับพี่เอช่วยมาดูแลโมเมนตัมนะครับโอ้โหกินน้ำเปล่าไม่เย็นเข้าไปเป็นยังไงบ้าง
พอดีมันแบบมันฝืดคอมากเลยน้ำเปล่า
พี่ผมว่าเลยพี่ช่วยดูแลเพื่อนผมเพื่อนผมกดขึ้นไปแล้ว
กินน้ำหน่อย
เข้ามาช่วยกันดูหน่อยช่วยดูตั้มหน่อยเร็ว
นี่หนักนะเนี่ย
อะไรบ้าง
หนัก
ขอกินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อย
อย่าวุ่นวายใจเย็นๆ
น้ำอุ่นนี่ทรมานมากเลยเนี่ย
มึงช่วยชีวิตคนได้จริงๆใช่ไหม ชัวร์นะ
เจเด็ดกับก๊อฟฟูอันไหนคือน้ำปลาไหนคือเป๊ปซี่
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวจะให้เลือกนะ
ครับ
ว่าจะเอาฝาน้ำเงินหรือฝาแดงเลือก
น้ำเงินครับ
เลือกน้ำแดง
1 2 3
อาวีพออาวีพอแล้วพอแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้ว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 
ชนแล้วกระดกเลยนะ1 2 3ชนกระดก
กลัวเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง แค่กูอย่าพูดไอ้โฮเหม็นสัตว์โอ้โหอย่าพูดเหม็น อย่าพูดเหม็น
โจทย์นี้นะครับเป็นน้ำอ้อยกับน้ำมะนาวเทียมพอเลือกเสร็จเนี่ยพอผมเปิดฝาชีปุ๊บเนี่ยคุณต้องกระดกเลยต้องคว้ามากระดกเลย
ผมขอข่มขวัญคู่ต่อสู้ขออนุญาตได้ไหมครับได้เลยมึงโดนแน่
โอ้สัตว์ใจเย็น
ใจเย็น
มาทำไม
มึงอะไรทีแล้วฮะ
มึงเข้ามาเลยดีกว่า
กูอยากเข้ามาแล้วมึงจัดใจครั้งเลยทำไม
มึงเถียงเขาสิไอ้แย่มึงต่อยกันไปเลย ไอ้เหี้ยต่อยกันไปเลย
ไอ้เหี้ยข่มขวัญมัน
ข่มขวัญเหี้ยหน้ากูถลอกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงสองคนอะไร
เลือกให้ผม
เดี๋ยวกูเลือกให้ เหี้ยไม่ต้องพูดปากเหม็นต้องพูดจังไอ้สัส เอานะ
ไอ้เลือกให้เบียร์สด
พี่เลือกผมเลย
กูเลือกเบียร์สดก่อนนะอันนี้ไป อันนี้ไป มึงเอานี้มึงไปอยู่นู้นมึงไปนู้นเลยพร้อมนะ
พร้อม
นี่ของเบียร์สดนะครับนี่ของตาน้องเนสกระดกเลยนะ1 2 3ไป
ไปสักครึ่งขวด
ปุ๊บครึ่งขวดกระดกปุ๊บปั๊บ
ชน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 
โอ้ยแสบตาโอ้ยกูแสบตาเฮ้ยกูแสบตาน้ำเฮ้ยกูแสบตา เฮ้ยกูแสบตาน้ำเฮ้ยน้ำแสบตาแสบตาน้ำอยู่ไหน
เนี่ย เปรี้ยว
โอ้ย
เปรี้ยว
ขนาดนั้น
เอากินน้ำนิดนึงเพื่อน
ล้างคอ
ล้างคอล้างคอล้างคอ โอ้ มึงเอาน้ำมาล้างให้กูกินอีกทำไม ช่วยจับหน่อยช่วยจับช่วยจับไอ้เบี้ยวเลย
เงยหน้าหน่อย
โอ้ย ไปไหนอะ
ลงลิ้น พร้อมไหมเสียงฮอกับเฮียฮอ1 2 3
โอ้โห
แค่นี้แค่นี้รู้ไหมรู้ไหม
ผมบอกตรงว่าผมไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลยน้ำเงิน
มายืนฝั่งนี้ 1 2 3
เอาไปเฮ้กระโดด ไอ้ตีแดกสี
ไอ้เหี้ย ได้ต้อมชิวนะครับกับวาวาวนะครับผมถ้าเปิดฝาปุ๊บเนี่ยผมขออนุญาตให้หยิบขึ้นมาชนแก้วปุ๊บแล้วก็โดดเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้กันมากๆอาจจะสังเกตเห็นได้มันมีความไม่เหมือนอยู่นิดหน่อยมึงจะเดินต้องเต้นต้องเต้นทำไมแล้ว
กูเป็นตากล้อง
อ๋อ เดินเหี้ยแล้วหนา รำคาญตาเหลือเกิน
อย่ายิ้มอีกสัตว์เดี๋ยวฟันเฉาะล็อก LCD
โอ้โห
ผมขี้เกียจขยับผมมาฝั่งนี้ ไอ้เมื่อกี้แม่งขยับแม่งโดนกันทั้งนั้น
ฝั่งนี้ 1 2 3ฟึ๊บ
มาชนก่อน
เอาชนไป ใครโอ้ยเหี้ยเหลวมาเลย ไอ้สัตว์
ใครบอกว่ามันกินได้
เอาว่าไง มันไม่ได้เหรอมาลองดิเอาที่โชว์ให้มันเห็นไอ้สัตว์มึงดูมันช่วยสุขภาพด้วยซ้ำ
มันกินไม่ได้
วางกระดกเลยไอ้สัตว์ เห็นไหมเอางี้ดีกว่าให้ลองดีกว่ามานี่นะมึง มึงมานี่ดิ
ควาย ของดีๆเดี๋ยวกูจะกินให้ดูว่ามันอร่อย
ซัดไปเลยเพื่อน
อร่อยมาก อร่อย
อร่อยใช่ไหมอร่อยจะตาย ไอ้เหี้ย พวกมึงเห็นยังมันกินได้ ไอ้เหี้ยมันสุดยอด
ไอ้ต้าอร่อยมากเยี่ยมเหี้ยไอ้พวกโง่
ไอ้ไม่เหี้ยโง่เรียกว่าเหยียบ
เนี่ยของรักสุขภาพอยู่แล้วไอ้เหี้ยใช่แล้ว
สุดยอดไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักกิน
ไอ้เหี้ย
มันกินไม่ได้จริงนะเว้ย
เดี๋ยวจะให้ดู1วิแล้วเลือกนะ1 2 3อันไหนโยเกิร์ตอันไหนครีมทาตัวครับ เอาฝาแดงหรือฝา
รอบที่แล้วใครเลือกก่อน
กูเลือกฝั่งที่ยืนเลย
รอบนี้เลือกฝั่งที่ยืนเหมือนกันไม่ต้องขยับ แต่ว่ากลัววันนู้น มึงเอาวันนี้ มึงตักอันนู้นป้อนให้กู กูตักอันนี้ป้อนให้มึง
พร้อมไหม
พร้อมครับ
1 2 3
ไป
หมูตั้มตัก ผมตักอันนี้ครับ
หนึ่งช้อน
ไอ้เหี้ยเหมือนว่ะ1 2 3ป้อนกัน
เงา ใช่ไหมของมึงใช่ป่ะ
ว้าว แหละน้ำแหละแหละขมแหละ
รู้ว่า โอ้โห
ให้ป้อนกันเองไม่ได้ให้ป้อนกู หลบมาอยู่ข้าง1 2 3ป้อน วืบ
รสชาติเป็นไง
ไปแล้ว
โยเกิร์ตรสชาติเป็นไงบ้าง
ใครไปล่ะโอ้โหแสดงว่าของกูใช่ ไม่ได้โยเกิร์ต
เอาโยเกิร์ตดับเอาโยเกิร์ตดับ โยเกิร์ตช่วยดับได้
เดี๋ยว
ฮะ
โยเกิร์ตดับใช่ไหม
มันช่วยเด้อ เอาไว้ขอโทษโอ้ตักผิดฝั่งเจม500เนี่ยแม่งอันไหน ซ้ายหรือขวา
อันนี้
โยเกิร์ต พร้อม1 2 3เป็นไง
ใช่ป่ะค่อยๆนะ
โยเกิร์ตมึงก็กิน
อันที่มันกินไปอ่ะครีมทาตัวโอ้ย โคตรทาหน้าเลย อันไหนยาสีฟันอันไหนเคาน์เตอร์เพน เข้าปากนี่เย็น
เกมนี้น่าจะเป็นของมึงนะ
1 2 3 ปริง
โอ้โหตะกี้พี่ฮอโดนแล้วกูไม่ดูเลยกูให้พี่ฮอเลือก
เอาฝั่งนี้
ฝั่งนี้
จับเลยนะ
โอเคจับไว้1 2 3 ฟันกรามด้วยเข้าข้างในด้วย
ใครโดนใครโดน
ใคร
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ใครวะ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 
มึงเย็นหรือร้อน
เย็นดีว่ะ
กูร้อนมากเลย
ดีจะได้แก้ปวดเหงือก
ไปใครเอาแปรงไปเวฟไว้ไอ้เหี้ย
ไปได้เวฟมันไปเคาน์เตอร์เพน
ไปแล้ว
เกมนี้เป็นเกมกาแฟนะครับอุปกรณ์ปรุงจะมีน้ำตาลกับเกลือ งานเนี้ยเราต้องขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราให้เลือกว่าใครจะเอาอันไหนแต่ว่าเราไม่เปิดให้ดูพิเคราะห์ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวจะรู้ต้องชิวเอาไหน
เอานี้ สีแดงตามเสื้อ
ต้อมชิวสีแดงนะ วาวาวสีน้ำเงินนะต้อมชิวมาอยู่ฝั่งนี้1 2 3ปิดแล้วกูจะเทได้ไหมเนี่ยเทไปนี่ของต้อมชิว ของต้อมชิว ของวาวาว
ไป
ของวาว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยเนี่ย
ของวาว พร้อมนะ1 2 3
ปองปิงปองปองติ้งไปยกยกติ้ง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 
ปรอง ปองปองปิ้งปิ้งปิ้งปรองปิ้งปิ้งปิ้งปริงปิ้งปิ้งปิ้งปริงปิ้งปิ้งปิ้งปริงปิ้งปิ้งปิ้ง
เฮ้ย โอ้ยข้างนอกไอ้สัตว์ปิงปองปิงปอง
เอาไอ้เหี้ยนี่พวกทำไม
ตอนแรกมันหวาน
ฮะ
มันอยู่ดีมันเค็ม
ปิ้งปิ้งปิ้งปริงปิ้งปิ้งปิ้งปริง
โอ้ยข้างนอกไอ้สัตว์
แต่รสชาติ
เยี่ยมมาก
นี่อันนี้หวานนะ
กินล้างคอ
กินล้างคอ
มันจะได้ขัดกัน ไข่ต้มกับไข่ดิบนับ1 2 3ขวาหยิบปุ๊บ โบ๊ะใส่หัวฝั่งตรงข้ามเลยผมเปิดให้ดูเป็นทิ้งเล็กๆก่อนดีกว่า1 2 3ปั๊บ1 2
เดี๋ยว ไม่ต้อง3 วิหรอกมึงเปิดไว้7 วันกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ไข่ต้มไข่ดิบใครจะไปรู้
นั้นรอ7 วัน เดี๋ยวกูเลือกให้มึงอยากได้ไข่ต้มหรือไข่ไม่ต้ม
กูต้องเลือกโดนไข่ต้มดิไม่เลอะแล้วเอาไข่ดิบให้มันจะได้เละ ไข่ดิบให้กูแล้วกูโบ๊ะหัวมันให้มันเละ
ได้มามึงเอานี้ไปต้า มึงเอานี้ไป
นี่ไข่ดิบไข่ดิบ
ชั่ว1 2 3 1 2 3คว้าฟึบโบ๊ะเลย
ยัดห่า ผม มั่นใจในตัวคุณไม่ต้องกลัว
1 2 3
โอ้ย
1 2 3
โอ้ยไข่เลย
ไอ้เหี้ยสาย
โอ้ย ไข่ดิบเลย มึงไม่ต้องไปไหนเลยไอ้สัตว์
มึงเอานี้ไปต้า
ไข่ดิบไข่ดิบ
ชั่ว
ยัดห่าผม มั่นใจในตัวคุณไม่ต้องกลัว ไปเหี้ยอะไรนะ
ไอ้สัตว์
ข่าวหน้าเลย
ข่าวหน้าเหี้ยข่าวตรงนี้อะไรสัตว์กูเปิดทุกรอบอะไม่ว่าน้ำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
ฝาแดงกับฝาน้ำเงิน
อ่าฮะ
ระหว่างน้ำส้มคั้นกับน้ำแกงส้มแต่ไม่ได้ให้กินเอาช้อนตักขึ้นมาจ่อที่จมูกแล้วก็
ให้นัด
ฟึด นัดให้นัดเข้าจมูก
เดี๋ยวมึงไปกับเจอกูตอนทุ่มหนึ่งอย่างนี้
ไม่ใช่นัดแบบนั้น โอ้โหไม่ใช่แบบนั้น
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาอันเนี้ยเราเอาสีแดง
ก็เอาสีแดงนั้นเจเด็ด
ก็ต้องได้สีน้ำเงินอยู่แล้ว
น้ำเงินนะ1 2 3คว้าช้อน เร็วเพื่อนเป็นช้อน พร้อม1 2 3ฟึดเงยหน้าฟึด เป็นไง ไหนแกงส้ม
ฮะ
แสบไหม
ไม่แสบหวาน
แสดงว่าอันนี้แกงส้ม
เอาไปเจเฮ้
เป็นไงเป็นไง
เหม็นคาวมากเลยช่วงเนี้ย
เอาน้ำส้มอ่ะเอาน้ำส้มมาน้ำส้มน้ำส้ม
เอาได้
เอาล้างล้างหน้า
ล้างใช่ไหม
ล้างเลยล้างเลยล้างหน้าให้เพื่อนหน่อย ล้างล้างล้าง ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมฮะ
โอ้ยแสบตา
อ้ายแสบต
แสบตา
เป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นโอ้ยลื่นลื่นโอ้ย
า ลื่นเหรอมึงลื่นเหรอมึงลื่น มึงลื่นเหรอ
สัตว์
เอาน้ำไปมันเอาน้ำ
น้ำแล้วน้ำอยู่ตรงไหนน้ำอยู่ตรงไหน
เฮ้ย แซ่บจริงซุปแกงส้มร้านไหนเนี่ยเผ็ดจริงๆรักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงตายไปเย็นโหไอ้เหี้ยโอ้โห
24 ชั่วโมง แกงส้มไงแกงส้ม
เฮ้ยแซ่บจริงขอเฮ้ยเพื่อนขอ
ได้ไหม ได้ไหมได้น้ำเปล่า
เพื่อนขอร้อง
ได้น้ำไหม
ยัง
ได้น้ำยัง
ไหนอะน้ำกูยังไม่รู้ยัง
ได้หรือยังน้ำอ่ะได้ยัง
ยังไม่ได้เลยไหนอะน้ำ
เหรอ
ยังไงเนี่ย
โอ้ยไหนอะน้ำ
เต้าน้ำไหมเต้า
โอ้โห
ได้แล้วน้ำเต้า
น้ำมาแล้วเนี่ยน้ำมาแล้ว
ไหนน้ำ
สวยแล้ว
น้ำเอาของน้ำนี่มาดิกูดิ
ไหนน้ำกูเว้ยตา
กูวิ่งหาแม่คนแรกเลย
เอา กูเนี่ยหยิบมา3 ขวด
เอาน้ำเอา
นี่กูอย่าไป
เอาน้ำนี้ตาตาน้ำ
เอาน้ำเยอะกว่า
เฮ้ยน้ำของกูก่อนต้าน้ำกู
ตา
น้ำ
มึงจะผลักทำไมเนี่ย
ตา
เฮ้ยมึงอย่าเถียงดิกูน้ำกูไงกูบอกว่าน้ำกู
อะไรทั้งหลายวะ
กูบอกว่าน้ำกู
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มึงไม่หลายทีแล้ว
กูบอกไปแล้วกูบอกไปแล้วฮะไอ้เหี้ย
ไว้อ่ะ
อย่าเถียงกันใจเย็นๆเพื่อนเป็นเพื่อนโอ้โห
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะเถียงกันอะไรกันตรงนี้เนี่ย เกมสุดท้ายนี้เป็น bonus track เฟสเฟ่แม่งโคตรเหมือนเป็นน้ำลูกพรุนกับเลือดหมูดิบจับฉลากสดๆคนแรกเป็นวาวาว วาวาวจะได้ดวลกับใคร เป็น
โบนัสไป
อันนี้เป็นโบนัสพิเศษนะครับ1เกมนะครับผม
กูไม่อยากได้ได้ปะ
ไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาโบนัสได้ปะ
ไปเฮ้ย
แต่ว่างานเนี้ยมันเป็นเกมพิเศษ เพื่อความแบบว่า ให้มันเมามันยิ่งขึ้น
อ่ะฮะ
ผมจะทำเดิมพัน
ยังไง
ใครซื้อหางฝั่งต้ายกมือเลย
ใครไปถือฝั่งมันช่วยหาย
มีไหมใครถือหางฝั่งต้า ถ้าต้าโดนก็คือโดนกินด้วยถ้าต้ารอดก็คือรอดด้วยมายืนเลยมายืนข้างๆเลย ตอนนี้นะครับฝั่งตัวแทนจากคุณต้านะครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ ร่วมชะตากรรม
เดี๋ยวพวกมึงรู้
อยู่กับกูรอดมึงไม่เห็นไงสองเกมที่ผ่านมา
ต่อไปคือการเลือกแต่ห้ามรบกวนนะครับให้ตาดงเล็กกับวาวเป็นคนเลือกนะครับ
ข้างนี้แหละ รอดมาแล้วข้างนี้ครับสบายใจ
ตาดงเล็กหมาปากเหม็นก็ต้องเป็นสีแดง
สบายจิตใจผู้หญิง
หมาแดง เอานะนับหนึ่งสองสามเปิดปุ๊บหยิบชนแก้ว
ชนแก้ว
ชนแก้วปึ๊บ เข้าปากเสร็จปุ๊บ
สอง
ส่งต่อ พร้อมนะ
ทีมเราจับมือก่อนทีมเราสบายสามัคคี
ตาโดนเพื่อนโดน
พร้อมนะพร้อมหนึ่ง
แป๊ะแก้วดิ
สองสาม
ไปเลยเป็น
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาโดนเพื่อนโดน ตาโดนเพื่อนโดน
วางไปเลยอ่ะวางไปเลยอ่ะ
ไอ้นี่เลือด
เอาเลือดสองแก้วเหรอเอาละ
ใส่เลือดสองแก้วแม่งเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครก็จะไปแดกกับมึงไอ้ควาย
ยุคนี้เพื่อนกินหายากเลย
ผมเทเนทัศน์ขึ้นมา
พอดูคลิปเฟ่จบแล้วอย่าไปทำคลิปตามเลียนแบบนะครับผมมันมีความอันตรายครับขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนคลิปเฟ่มาหลายคลิปแล้วครับฟริงแกมโบแค่เดินก็เด่นแล้วครับ
แกมโบเอ็กเฟ่เฟ่